ใครๆก็กำลังพิจารณาข้อเสนอจากทีมในซาอุดิอาระเบียนะครับณเวลานี้ ตอนนี้มีรายงานว่าอเล็กซิส ซานเชซครับกองหน้าทีมชาติชิลีของโอลิมปิกมาร์เซย์เนี่ยอาจจะเป็นนักเตะที่กำลังจะไปเล่นในซาอุดิอาระเบียแล้วนะครับมีข้อเสนอยื่นเข้ามาจากอัลฟาเตนะครับผมอันนี้เป็นรายงานข่าวจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอ โรมาโน่ครับบอกเลยว่าอเล็กซิส ซานเชซตอนนี้กลายเป็นเป้าหมายสำคัญของอัลฟาเตครับสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียที่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปให้เขาพิจารณาเรียบร้อยแล้ว รายละเอียดเบื้องต้นของสัญญาที่เสนอให้อเล็กซิสเนี่ยมีอายุ 1 ปีนะครับแล้วก็มีออปชั่นขยายเพิ่มอีก 1 ปี ที่อาจจะทำให้ไปสิ้นสุดในฤดูกาล 2024-2025 และรับค่าจ้าง 10 ล้านยูโรต่อปีนะครับปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าอเล็กซิส ซานเชซเองในวัย 34 ปีเล่นให้กับโอลิมปิกมาร์เซย์ที่เพิ่งย้ายมาเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ยังมีสัญญาถึงปี 2024 นะครับและมีเงื่อนไขขยายเพิ่มถึงปี 2025 ด้วย ทั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าอเล็กซิส ซานเชซเองแจ้งเกิดกับอูดิเนเซ่ครับก่อนย้ายไปสร้างชื่อกับบาร์เซโลนาแล้วก็อาร์เซนอลนะครับจากนั้นก็ไปตกอับที่แมนยูและผลงานทรงตัวกับอินเตอร์มิลานจนกระทั่งย้ายมาอยู่กับมาร์เซย์ยิงไป 18 ประตูจาก 44 เกมรวมทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่เพิ่งจบลง โอ้โห ใครๆก็กำลังพิจารณาข้อเสนอจากทีมในซาอุดิอาระเบียครับอันนี้ยื่นให้อเล็กซิสพิจารณาเนี่ย10 ล้านยูโรต่อปีนะครับสัญญา 1 ปีบวกเงื่อนไขอีก 1 ปีต้องมาตามว่าเขาจะปลายหรือเปล่าในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ก็ต้องมาตามฮะ